เคยสงสัยไหมครับว่าคำสัญญามันจะทรงพลังได้แค่ไหน บางทีมันอาจจะแข็งแกร่งพอที่จะท้าทายได้แม้กระทั่งความตาย เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ถูกบันทึกไว้ครับ เกี่ยวกับความรัก การสูญเสียและคำมั่นสัญญาหนึ่งที่มันผูกพันข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว ฟังดูแล้วอบอุ่นหัวใจใช่ไหมครับ ประโยคที่ดูสวยหรูเนี่ย แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาปที่จะเปลี่ยนความหมายของมันไปตลอดกาล เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่ดูธรรมดามากๆเลยนะ เป็นความรู้สึกดีๆ แบบใสๆ ระหว่างชายหนุ่มคนนึงกับเด็กสาวในละแวกบ้านเดียวกันนี่แหละครับ ที่ใครจะไปคิดว่ามันจะกลายเป็นปฐมบทของเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเลย คือฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ให้สัญญากับเด็กผู้หญิงไว้ครับว่า รอหน่อยนะ อีก 5 ปี พอโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วเนี่ย พี่จะกลับมาขอแต่งงานอย่างเป็นทางการเลย มันก็เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาแห่งอนาคตที่ทั้งคู่ยึดไว้ด้วยกันนะครับ และเพื่อให้คำสัญญามันดูหนักแน่นขึ้นไปอีก ทั้งสองคนก็เลยแลกของแทนใจกันครับ ฝ่ายหญิงให้รูปถ่าย ส่วนฝ่ายชายเขาให้กำไลข้อเท้าที่ทำเองกับมือเลย แล้วก็มีกระดิ่งเล็กๆห้อยอยู่ด้วย ซึ่งไอเสียงกระดิ่งนี้แหละครับจำไว้ให้ดีๆเลย เพราะมันจะกลายเป็นเสียงที่ตามมาหลอกหลอนในภายหลัง เวลาผ่านไปจนกระทั่งมาถึงคืนที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดครับ คืนนั้นเป็นวันเกิดของฝ่ายชายพอดีเลย เขาก็นัดกับน้องผู้หญิงไว้แล้ว แต่ปรากฏว่า เธอกลับไม่มา ซึ่งนี่แหละคือลางบอกเหตุแรกว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้ว แล้วเรื่องน่ากลัวมันก็เริ่มขึ้นตอนกลางดึกเลยครับ ขณะที่ผู้ชายคนนี้นอนอยู่ดีๆ เขาก็ได้ยินเสียง กริ๊ง กริ๊ง เป็นเสียงกระดิ่งจากกำไลข้อเท้าที่เขาให้เธอไว้นั่นแหละ ดังมาจากนอกหน้าต่าง คือมันเป็นเสียงที่คุ้นหูนะ แต่เวลาที่มันดังขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เลย พอเขาลงไปดู ก็เจอเธอนั่งอยู่จริง ๆ ครับ แต่สภาพที่เห็นนี่คือมันไม่ใช่เลย เธอนั่งก้มหน้าอยู่ในความมืด เสื้อผ้าก็มอมแมม สายตาก็ดูว่างเปล่า ที่สำคัญคือไม่ยอมพูดอะไรเลยสักคำ บรรยากาศตอนนั้นมันทั้งอึดอัด ทั้งน่ากลัวแบบผิดปกติไปหมดทุกอย่าง แล้วก็มาถึงฉากที่แบบขนลุกที่สุดของคืนนั้นเลยครับ ด้วยความที่เป็นห่วง เขาก็เลยเอามือไปประคองคางเธอให้เงยหน้าขึ้นมาคุยกัน แต่พอเขาปล่อยมือปุ๊บ หัวของเธอก็พับตกลงมาแบบฟุบ คือมันผิดธรรมชาติมาก จนเขาหลุดปากพูดไปว่า เฮ้ย เดี๋ยวคอก็หักพอดี โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดเล่นๆของเขาเนี่ยมันคือความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วเรื่องทั้งหมดก็มาช็อกสุดๆ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นครับ เมื่อมีคนไปเจอร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้น ตำรวจบอกว่าเธอเสียชีวิตมาแล้ว2 วัน 2 วันนะครับ นั่นก็แปลว่า สิ่งที่เขาเจอคนที่เขานั่งคุยด้วยเมื่อคืนน่ะ ไม่ใช่คน พอเรื่องเป็นแบบนี้ คดีมันก็เหมือนจะมืดแปดด้านเลยครับ ตำรวจก็หาตัวคนร้ายไม่เจอ จนกระทั่งมันเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่โรงพัก ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการไขคดีด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย จากการชันสูตรนะครับก็พบความจริงที่มันโหดร้ายมาก คือเธอเสียชีวิตเพราะคอหักจากการโดนทำร้ายอย่างหนักเลย แล้วที่มันน่าสลดใจกว่านั้นคือ ในปากของเธอเนี่ยมีดินอุดอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งการถูกกระทำอย่างทารุณขนาดนี้แหละมั้งครับ ที่ทำให้วิญญาณของเธอต้องยังวนเวียนอยู่ ไม่ยอมไปไหน และนี่คือจุดที่เรื่องมันพีคขึ้นไปอีกครับ เพราะมีเรื่องเล่ากันว่า วิญญาณของเด็กสาวคนนี้แหละ ที่มาช่วยตำรวจไขคดีด้วยตัวเองเลย คือจะมีเสียงกระซิบแปลกๆ มาคอยบอกเบาะแสให้กับสารวัตรเจ้าของคดี บอกกระทั่งว่าคนร้ายแต่ละคนซ่อนตัวอยู่ที่ไหน บอกได้แม่นยำจนตำรวจตามไปจับได้หมดเลยครับ สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ คนร้ายทั้งหมด 8 คนก็ถูกจับจนได้ แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย หัวหน้าแก๊งเนี่ยโดนโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลย ก็ถือว่าวิญญาณของเธอก็ทวงความยุติธรรมให้ตัวเองได้สำเร็จ คดีก็ปิดลง หลังจากที่คดีคลี่คลาย เรื่องแปลกๆ ทั้งหมดก็หายไปเลยครับ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ไม่มีใครเห็นวิญญาณของเธออีก ฝ่ายชายเองก็ค่อยๆ กลับไปใช้ชีวิตปกติ คิดว่าอ่ะทุกอย่างคงจบแล้วจริง ๆ แล้วเวลาก็ผ่านไป ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ 5 ปี พอดีเป๊ะ ซึ่งมันก็คือระยะเวลาตามคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับเธอนั่นแหละครับ แน่นอนว่าเรื่องเก่าๆ มันก็เริ่มจางๆ ไปจากความทรงจำแล้ว แต่ความสงบสุขที่ว่าเนี่ยมันจบลงแบบปุบปับเลยครับ ในวันที่เขากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งมันก็คือการผิดสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อ 5 ปีก่อนอย่างชัดเจนที่สุด และแล้ว เธอก็กลับมาครับ แต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ยโหดกว่าเดิมเยอะมาก มันเริ่มจากเสียงกระดิ่งเสียงเดิมที่ดังขึ้นนอกหน้าต่าง แล้วก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเห็นหน้าเธอแวบๆในกระจก ไปเข้าฝันน้องชายว่าอยากเข้าบ้าน จนสุดท้ายมาปรากฏตัวเป็นร่างให้เห็นกันจะๆเลยครับ ที่ปลายเตียงนอนของเขานั่นเอง แต่ที่พีคที่สุด พีคจนแทบจะช็อกเลยก็คือ มีคืนหนึ่งครับ เขาตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนโดนผีอำและภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือ ร่างของเธอกำลังนั่งคร่อมอยู่บนอกของเขา ใบหน้าเนี่ยบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นสุดๆ เหมือนกำลังกรีดร้องใส่หน้า แต่ไม่มีเสียงออกมาเลย เจอขณะนี้เข้าไปไม่ไหวแล้วครับ สุดท้ายทั้งตัวเขาและภรรยาคนปัจจุบัน ก็เข้าใจตรงกันว่า ทางรอดเดียวที่จะทำให้เรื่องนี้มันจบ ก็คือต้องกลับไปสะสาง กลับไปทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ให้มันเสร็จสิ้น ทั้งคู่ก็เลยเดินทางไปที่บ้านของเด็กสาวที่เสียไปครับ เพื่อไปทำพิธีสู่ขอวิญญาณอย่างเป็นทางการเลยนะ มีการมอบสินสอดทองมั่นทำทุกอย่างตามประเพณี เหมือนการขอขมาแล้วก็ทำตามสัญญาให้มันจบๆไป พอทำพิธีเสร็จ เรื่องทุกอย่างก็สงบลงจริง ๆ ครับ คราวนี้สงบแบบถาวรเลย เรื่องเหมือนจะจบแบบ happy ending แล้วใช่ไหมครับ แต่ยังครับ หลายปีต่อมาทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งและการเกิดมาของเด็กคนนี้แหละครับ คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องทั้งหมดที่มัน ว้าว ยิ่งกว่าเดิมอีก มันมีเรื่องบังเอิญที่น่าเหลือเชื่อมากๆเกิดขึ้นครับ อย่างแรกเลยคือ ลูกสาวของเขาเนี่ยมีปานแดงที่ข้อเท้า ซึ่งตำแหน่งของปานเนี่ยมันคือที่เดียวกับเด็กสาวคนนั้นเป๊ะๆเลย แล้วที่แปลกกว่านั้นก็คือ เด็กคนนี้ร้องไห้เก่งมาก ร้องไม่หยุดเลย จะหยุดก็ต่อเมื่อ พ่อกับแม่ร้องเรียกชื่อของเด็กสาวคนนั้น แล้วเด็กก็จะหยุดร้องทันที แล้วมันก็ทิ้งคำถามสุดท้าย เอาไว้ให้เราคิดกันต่อค่ะว่า ตกลงแล้วนี่มันคือการกลับชาติมาเกิดเพื่อทำตามสัญญาให้สมบูรณ์ หรือมันเป็นแค่ความบังเอิญที่น่าขนลุกเฉยๆ เรื่องนี้ก็คงไม่มีใครตอบได้จริง ๆ แล้วคนอื่นๆที่กำลังฟังอยู่ล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์คุยกันดูได้นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วย